สวัสดีตอนเช้าคะ่ะพามาชมน้องเคลในวงบ่อซีเมนนะคะแล้ววันนี้แม่น้อยจะมาเก็บมะเขือด้วยนะคะลูกตรงมากแล้วคะ่ะจะเก็บไปผัดสักสองลูกนะคะลูกชายบอกว่ามันโตแล้วแม่เก็บได้แล้ว <laughs> นี่นะคะ สองลูกนี่ก็น่าจะเต็มกระทะแล้วค่ะตรงนี้ก็มีนะคะให้ตรงเตีงอยู่เก็บลูกมีก่อนนะดนไหมโ้ย,มมย,โ,ยโตมากนะคะเพื่อนลูกเท่าถ้วยเลยค่ะกันไกลตัดไม่ออกนะคะต้องใช้มีดแล้ว <c oughs> เหนียวมาก ขนเขาโตนะคะหญิงจะหักสิค่ะผัดอร่อยนะคะเนื้อเขาจะนุ่มเลยค่ะผัดไม่ต้องนานนะคะนี่ไม่น้อยเก็บโหระพามาละพร้อม ลูกอีกนี่ลูกนี้ยังไม่โตเท่าไหรอ่อ่ะเก็บดินไหม แต่เรามีในตู้เย็นอยู่ลูกนึงแล้วไปเอาในตู้เย็นกินก่อนดีกว่าอันนี้ไว้ให้เขาโตคู่กับลูกนี้เนาะไว้ให้เขาไว้เก็บไว้เก็บคู่กับลูกนี้ในตู้เย็นมีลูกใหญ่อย่างนี้อยู่ลูกนึงค่ะเก็บไว้ไม่น้อยเก็บไว้วันก่อน รูปเดียวพอมือไม้ก็จะโดนไปทั่วนะคะน้องเคนวนงเคลวนะมีอยู่2ต้นนะคะในกระถางในวงล้อวัอนนี้ยัง ออกลูกไม่เยอะค่ะเหมืนจะตกแล้วนะคะไปไปดูข้างบ้านกันดีกว่าฝั่งว่ามีอะไรบ้างเอ้าอย่าเพิ่งตกนะจ๊ะนี่ไม่น้อยปลูกอ้อยเอาไว้ค่ะ อ้อยดำนะคะอ้อยดำใบสีขาวนะคะอ้อยดำส่วนอ้อยอสุพรรณบุรีห0ใช่ไหมคะที่เขามาคั้นน้ำเนี่ยใบเขาจะออกเขียวนะคะเขียวกว่าอันนี้จะออกออกขาวเหลืองเหลืองนะคะแกนในเขาจะขาวเห็นไหมคะ้างในเขาจะขาวเห็นไหมตรงกลางนะคะแต่ตัวนี้ ตรงกลางเขาจะจะออกหมุนๆหน,หน่อยนะคะก็ปลูกกันไปนะนี่มะเขือมะเขือม่วงกับมะเขือพวงกระถางเดียวไม่น้อยใส่ไป2สองเมล็ดสองพันยังไม่ได้ลงปลูกเลยค่ะส่วนอันนี้คงจะเป็นมะเขือมะเขือเปลอไหมคะจำไม่ได้แล้ว อันนี้มันมีโรคนะคะออะไรมาเจาะใบไม่รู้ไม่น้อยฉีดพ่นอันนั้นแล้วเมื่อวานอืมอะไรอะ่ะน้ำส้มควันไม้ฉีดน้ำส้มควันไม้แล้วไม่รู้จะหายไหมอันนี้ก็ไม่รู้อะไรมากินใบนะ ยังเล็กค่ะก็ปลูกไปเนี่ยกองปุ๋ยกองหญ้าอะไรก็ตัดตัด,ตดมาถมถม,ถมไว้ให้เขาเดี๋ยวเขาย่อยเป็นปุ๋ยค่ะนี่กระชายค่ะกระชายใต้ต้นเออ่มะละกอกําำลังติดดอกนะคะมะละกอมีกระชายอยู่ด้านล่างกระชายก็ออกดอกแล้วนะคะอันนี้ไม่น้อยเพราะ พ่อมะละกอแล้วก็ตอนเพ่ะค่ะใส่ในกระถางแล้วก็เอาเงากระชายคะคะเรียงไว้หมกหมกเอาไวะคะ้ค่ะพอดีงอกสองอย่างเลยก็เลยทําไงละ่ะไม่อยากจะแยกให้รากของมะละกอเขาเสียหายใช่ไหมคะก็เลยเอาลงหลุมลงดินทั้งกระชายทั้งมะละกอเลยค่ะไม่เป็นไรให้เขาอยู่ด้วยกันไปกระพลงกระเพราส่วนอันนี้ อันนี้นี่อยู่ช่วงช่วงนานตาปีแล้วนะคะช่วงนานตาปีมากเลยมะเขือม่วงกรอบเนี่ยเอาเนี่ยก่อนมะเขือม่วงกรอบต้นนี้อยู่ช่วงนานตาปีมากเลยค่ะอยู่กับน้องขิงอันนี้ลูกเขาแก่แลวตั้งไว้เดี๋ยว ขยายอันนี้น้ำโอ้ยนองเผือกนี้ก็ใบกีการ์กกะนะน้อยใส่น้ำซาวข้าวไว้ในเ,ออเปลือกทุเรียนเปลือกทุเรียนแล้วก็อะไรเนี่ยทั้งเม็ดทั้งเปลือก่ะคะใส่น้ำซาวข้าวใส่ EM เอ็มาไว้ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะแล้วไม่น้อยก็เวลารถผักก็ใส่ถังบัวนะคะแล้วก็ตักอันนี้ไปนิดนึงนะแล้วก็อันนี้อันนี้คือขี้เถ้านะคะขี้เถ้าแล้วก็เอามาใส่น้ำนะให้เขาใส่อย่างนี้ทิ้งไว้นะคะสองสามคืนพอใส่อย่างนี้แล้วก็ตักผสมกับอันนี้เลยะคะ่ะผสมกับตัวนี้เลยใส่ไปในถังบัวอย่างละหน่อย แล้วก็รดไปนะคะให้ผักนี่ก็กล้วยค่ะอันนี้เป็นกล้วยกล้วยหอมเตี้ยนะคะกล้วยหอมเตี้ยต้นก็นจะไม่สูงมากแล้วจะออกหวีนะคะแต่เป็นกล้วยหอมเขียวนะเป็นหอมเตี้ยเขียวเป็นกล้วยสมัยก่อนนะคะตอนไม่น้อยเล็กๆเนี่ย เห็นยายอ่ะเขาปลูกไว้ให้กินนะต้นเล็กๆแต่มีหลายหวีแล้วก็ลูกเขาก็จะโตเหมือนกล้วยหอมทองเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาเวลาสุกเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะคะอันนี้เพื่อนแม่น้อยให้มาเนาะต้นสูงแค่ยังไม่ถึงเอวเลยค่ะเดี๋ยวค่อยดูจะออกหน่อเมื่อไร่กันนี่ก็อ้อยดำก็ปลูกไว้ มะอ้อยดำนี่ก็เผือกเผือกนี่เขาจะมีอะไรมากินใบแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเรากินหัวข้างล่างครับนี่ก็พริกพกีิกินหนูสวนพริกินหนูสวนงอกเองจะ้ะ ว่ากันไปอยู่กันไปโอ้ยุงเยอะนะคะนี่ก็เป็นตะไครค่ะตะไคร้ตัดแค่นี้จะแตกดีมากเลยนะคะจะแตกแทงออกมาด้านข้างเยอะเลยค่ะแต่ถ้าเราปักลงไปแบบยาวๆนะคะเขาจะจะงอกแบบอันเดียวค่ะงอกตรงกลางอันเดียวแต่ถ้าเราตัดเยอะๆแบบตัดให้ถึง ถึงโคนแล้นะคะสักแค่ประมาณสามนิ้วอะค่ะสามนิ้วไม่บันทัดอะนะคะเนี่ยเขาจะแตกรอบเลยค่ะแตกดีมากเลยไม่ว่าตัดสั้นๆดีกว่านะคะแล้วก็เอาํำต้นที่ส่วนที่ยาวๆไปกินดีกว่านะ,ะนี่เราจะขยายพันธุ์แบบนี้นะคะจะได้เร็วค่ะอันนี้คอนโดคอนโดของน้อง มะน,นาวไร้มเมล็ดนะคะนี่แม่น้อยก็เอารังกระดาษที่ส่งพัสดุนะคะที่เขาส่งพัสดุมาเราสั่งของสั่งอะไรเนี่ยคะ่ะมาฉีกฉีกใส่นี่ก็กําลังย่อยแล้วนะคะแล้วก็ทําให้ดินโปร่งดีคะ่ะรักษาความชื้นให้ดินด้วยนะคะผักบุ้งวันนั้นเด็ดเนี่ยแตกยอดใหม่แล้วคะ่ะอย่าทิ้งนะคะรังกระดาษเพื่อนๆรังเก่า ยิ่งเก่ายิ่งดีค่ะย่อยเร็วรังกระดาษรังที่ใส่ไข่นะคะแผงไข่อะคะ่ะฉีกฉีกใส่เลยค่ะปนกับใบมงใบไม้อย่างเงี้ยค่ะเนะเก็บใส่นะทำให้บ้านเรือนเราสะอาดด้วยนะคะเราทําเกษตรแบบบ้านเรือนสะอาดไม่ต้องแบบไปหาปุ๋ยหาอะไรมาใส่มากมายนะเปลืองอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะคะยุคนี้เนาะเอาเงินไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเป็น พวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยค่ะซื้อมาอซ้ำแพกๆเอาใส่ช่องฟิสเอาไว้นะคะเวลาจะทํำแต่ที่ก็เอาออกมาละลายทีเดียวนะอย่าอย่าเอารวมกันไว้ก้อนใหญ่ๆนะแบ่งเป็นวันๆเป็นมื้อๆไปนะคะแล้วเราก็มาเก็บผักสวนเรานะไปต้มแกงไปผัดเลยก็ว่าไปอันนี้ชนนะคะชนตืตุตนเฮนี่อะไรเนี่ย ชนหรือตูนนะนะคะต้นี้นี่ก็จะเป็นมันบอรี่แน่นอนอยู่ด้วยกันไปกำลังออกลูกแล้วคะ่ะมีที่อยู่แค่นี้นะคะ่ะปลูกนั่นปลูกนี่ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดนี่ก็อะไรเนี่ยน้องอขมิน้นขมิ้นนะคะมีอยู่3าสกระถางนีค่คะใบขมิน้น ันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือเผือกมาแอบอยู่ใช่ไหมน,นีถอนทิ้งนี่เผือกเนี่ยเยอะละอ้เผือกจะติดง่ายมากนะคะเผือกขยายง่ายค่ะน,นั่นก็เป็นขิงนะคะกระถางขิงก็อ,อยู่ใต้ร่มของโชนใต้ร่มของตูนไปอยู่กันแบบนี้ค่ะ,ะมันรงมะนาว ในกระถางโอเคไม่น้อยได้มะเขือละเดี๋ยวอขอไปทำกับข้าวอีกแล้วเดี๋ยวไปดูในตู้เย็นว่ายังยังมีอยู่ไหมลูกนั้นหรือว่าเราเอาเราเ,าเอาต้มจิ้มน้ำพริกไปแล้วเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ